สวัสดีจ้าพี่จ้ากลับมาเจอกับเจนิดอีกแล้วนะจ๊ะพี่จ้าเนาะวันนี้เจก็หยิบทุนมาสามร้อยเก้าสิบบาทจ้าวันนี้ก็มาในเวลาเจ็ดโมง ห้าสิบหกนาทีนะจ๊ะพี่จ๋านะก็เช่นเคยนะจ๊ะคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำเนาะมาจ้ะมาลุ้นกันต่อนะจ๊ะว่า Lucky Neko เวลาเช้าๆอย่างนี้จะเป็นยังไงเนาะไปที่เป็นสามก่อนปะจ้า auto ปะจ้าห้าสิบหมุนวัดใจไปเลยคุยกันยาวๆจ้ะพี่จ๋านะ ใครที่ยังไม่รับชมคลิปเมื่อคืนก็กลับไปรับชมกันได้นะจ๊ะพี่จ๋านะได้มันอยู่ เนาะแล้วก็วันนี้ก็ตื่นเช้าหน่อยก็จัดแต่เช้าเลยนะจ๊ะพี่จ๋ากับทุนแค่นี้เนาะ มาจ้ะมาลุ้นกันจ้ะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้เจนิดด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับใครที่ยังไม่ติดตามเนาะแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยได้นะขอทุนได้นะจ๊ะพี่จ๋าอยากดูทุนเท่าไหร่เนาะเออปะจ๊ะ อืม ต่อเลยจ้าเก้าบาท เอมา ว่าจึงได ดอกนี้ต่อยี่สิบเจ็ด เจมาสวยเออเจ็ดบาทยี่สิบตังค์ ไปจ้ารางวัลก็โตก้อนใจการแม่พรเจนิดมาแล้วจ้าพี่จ๋าหกสิบบาทโอ้ย ไปจ้า แล้วก็ไม่หยุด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 ไม่อะไรเลยเอ้า เริ่มไรหรอ นะใครมีทริคดีๆหรืออะไรดีก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ หมดรอบหมดรอบ ไปจ้าที่เป็นห้า เจมาดอกนี้ป้ามเขาให้หกบาท สิบมา คิวต่อสิจ้า อุ้ยสวยร้อยสามสิบแปดบาทเออ ไปจ้ารางวัลก็โตก้อนใจก้อนแม่ของเจนิดในวันนี้เออ เก็บเล็กผสมน้อยจะค่อยๆไต่ทุนไต่กำไรไปเนาะ อุ้ยเข้าฟรีเกมไปเลยแบบไม่ต้องลุ้นพร่ำเพรื่อ ก็ลงไปเลยสิจ้า scatter ห้าตัวสิบสองโยกจะพี่จ๋ากระเบ็ดห้า ไป อืมเป็นจะได้ลุ้นกับเขาไหมเนาะ มาสิบสองบาท ไม่พัดเป็นใจสี่บาท เอาอีก เออ เออ ยังไงแตกในไม่กอด เอ้ย โอ้โหเป็นวันที่ดีเวอร์สำหรับเติมแรกนะจ๊ะพี่จ๋าก็ไปเลยจ้า ปราบเขาให้ เอาอีก สวย โอ้ยลายเกมสวยอยู่นะ ไปจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจการบังเอฟจะพี่จ้า มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เออ อืม คูณยี่สิบตัวยอดไม่ลงเอาโอเคมาต้องจ่ายละไหมคูณขนาดนี้สองร้อยสามสิบสี่เอาอีกแมวทองขนาดนี้เออสามร้อยหกสิบสี่ ไปจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนไม่หมุนใจนิดมาแล้วจ้ะพี่จ้า เออ super mega ห้าร้อยเก้าสิบแปดจ้ะพี่จ้า ปาบ ดอกนี้ เออ เอมาแปดสิบสี่เออ ไปจ้าร้อยยี่สิบหก ดอกนี้สองร้อยห้าสิบสอง เอมาหกสิบสาม อือหือ ไปจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนแม่เอฟจะพี่จ่า super mega สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาท สิบมาเออยี่สิบสี่ ขับปั้นร้อยสี่สิบสี่สวย เออ แตะสองพันแล้วจ้ะพี่จ๋าไปเลยเป็นวันที่ดีเวอร์ ไปจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก็แอมเอฟมาบ่อยเวอร์ super mega มาอีกแล้วจ้ะพี่จ๋าสี่ร้อยแปดสิบ สวย โอ้โห มีทุนไปต่อยอดแล้วนี่ อุ๊ยสวยเต็มกราฟขนาดนี้เจ็ดร้อยยี่สิบแปดคิวต่อสิจ้าห้าสิบสี่ ไปจ้าเอาอีกยี่สิบแป ด ดอกนี้ร้อยแปดหกสิบแปดอุ๊ยเจมาเจ็ดสิบบาทเอาอีกยี่สิบแปดเออถ้าจะมันขนาดนี้นะ ไปเลยจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจ อืม super mega สวยงามพระรามเจ็ดยอดเวอร์ เอ้ยไม่ได้แบบมันๆอย่างนี้มานานแล้วเนาะ ไปจ้าโอ้โห สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า บาทจ้ายี่สิบสองการหมุนฟรีเกมของเราเนาะเออเจ๊ว่าจะพอแค่นี้ดีกว่าเนาะแบบพบทุนมาสามร้อยกว่าบาทได้มา สามพันสามร้อยสิบสอง บาทถือว่าสวยงามพระรามเจ็ดยอดจะพี่จ๋าได้แบบต่อทุนในวันอื่นแล้วแหละเนาะ ไม่ใช่วันอื่นหรอกวันนี้แหละเนาะเดี๋ยวได้แบบไปเล่น Lucky Neko อีกสักแบบเดี๋ยวพักเบรกก่อนเนาะแล้วค่อยไปเติมมาเล่นใหม่นะถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีนะยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า โอเคจ้าเจ๊ก็กลับมารอบสองนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะพอดีเมื่อกี้คลิปมันสั้นไปเนาะแล้วก็เห็นว่ามันแตกดีเวอร์เนาะก็เลยถอนออกไป สองพัน จ้ะพี่จ๋าเหลือทุนไว้ หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง บาทจ้ะต่อเนาะเผื่อว่าแบบมันจะได้มันต่อเออว่าจ้ะเป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า ไปเกมไว้เช่นเคยจ้ะ ขอไปที่เบ็ดเจ็ดก่อนเนาะแล้วก็แบบมากดมือดวลไลเกมไปก่อน อันนี้ก็แบบ ต่อจากเมื่อกี้เนาะที่แบบแตกเวอร์นะเออคิดว่ารอบนี้จะแตกเวอร์เหมือนเมื่อกี้อีกนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเจ๊ก็มาในรอบ เก้าโมงสิบนาทีนะแบบพักเบรกไปแป๊บหนึ่งนอนคิดไปคิดมาเออกลับมาต่อดีกว่าเนาะให้คลิปมันยาวกว่าเดิมนะจ๊ะพี่จ๋าแล้วก็เผื่อว่าแบบอืม จะได้ต่อยอดอีกเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะเพราะว่าก็เก็บกำไรไปแล้วแหละ สองพัน เนาะปะ งั้นก็มารับชมลุ้นกันต่อเป็นกำลังใจให้กันต่อ เจมา ปราบเขาให้ ดอกนี้เออสองบาทเออ ไปจ้ะ โอเคสามสิบโยไปเลย เอมาจ้ามาช่องสาม ปราบเขาให้ห้าบาทหกสิบ โอ้โหเป็นแต่หมดรอบหมดรอบแท้ๆไม่หยุดให้เลยเอ้าเป็นจังไหน โอ้โห ไปจ้ะ วันนี้ก็นะ วันเล็กออกนะจ๊ะพี่สานะ เออ สิบมา ไม่มาไปใจห้าบาทหกสิบสตางค์เออ ดอกนี้ เออ อย่าไปยอม อย่าไปยอม เอาเป็นแต่ประมาณเหมือนรอบแรกแล้ว เอาว่าจะไหน เอาไปลุ้นกันต่อไป ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะจ๊ะสำหรับคนที่ยังไม่ติดตามเนาะ อืม สวย เอาอีกไหม เออ เอาอีก เออ ดอกนี้สวย ปาไปหนึ่งร้อยยี่สิบหกอุ๊ย เข้าฟรีเกมแบบงงๆอีกแล้วจะพี่จ่าไปเลย scatter สี่ตัวปาสิบโยกกระเบ็ดเจ็ดบาท โอเค มาลุ้นกันต่ออีหยังโอ้โหคูณสี่ไม่ลง อุตส่าห์เข้าเอามาแล้วสีส้มขนาดนี้ ดอกนี้สิบหกโอ้ย ต้องให้แล้วไหมยี่สิบห้าบาท โอ้ยไม่มีตัวคูณอ่ะเนาะเอ้ยห้าสิบหกบาท สิบมา เออ คอมโบได้อยู่ปะจ๊ะ จบที่ร้อยยี่สิบแปด ปาบ เอาอีก สิบมา เออห้าสิบหกแมวทองหวบลงค่ะนี้โอ้โหจะหมดรอบแล้วจ้ะพี่จ้ะ เออรอบสุดท้ายลงไหมโอ้โหมีตัวคูณเลยเว้ย ไปจ้ารางวัลรวมจะพี่จ้ะสิบยกหมุนของเราได้หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ โอ้ my god ปะ สิบยก โอ้โหโอ้โหทุกอย่างเกิดขึ้นไวเวอร์ อืม ไม่ลงแล้วจ้ะไม่มันแล้วจ้ะเอ้ย เป็นตะเกลือปะเนาะอย่าเกลือเลยนะ อุ๊ยดอกนี้ว่าจังไหนจ้ะปาล์มเขาให้สิบหกบาท เอาอีกไหมสิบมาอืมสี่บาท เจต่ออ้อย ไปจ้ะสิบโยกวัดใจกับเบ็ดสิบ อืม จะไม่ลงให้เลยก็กระไรอยู่นะอ่าไม่ลงจริงด้วยอ่ะโคมแดงมาแมวทองลงเออเจ็ดสิบห้าบาท ต่อจ้าด้วยสิบอืมแปดบาท ปะสามสิบโยก ปาบหนึ่งบาทเป็นสิบใจหนึ่งบาทแล้วล่าสุดเอาก็แล้วแต่ปะ ไปต่อไปต่อ เป็นตำหมดรอบอีกแล้วจ้าไม่พัดไปใจเอา นะ รอบนี้เหมือนจะเสี่ยงเนาะแบบเสี่ยงเวอร์ หมดรอบเป็นแต่หมดรอบ ตอนนี้ก็ร้อยหล่อแล้วจ้าเงินที่เหลือร้อยหล่อเวอร์ ป้าจ้าเบ็ดลงก่อนไปที่เบ็ดหกซื้อไปเลย เออนะ รอบแรกไม่ได้ซื้อนะ มาซื้อรอบสองดูจ้ะพี่จ๋าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะ โอ้โห ซื้อเป็นตะเกีย พี่น้องจะก็เป็นอีหยังวะ ยอดซื้อไม่ลงให้เลยเอ้า ยังไง โอ้โหกลุ่มขมับแล้วล่าสุด เอ้ยไปจ้าโอ้โหเมกะสองร้อย โอ้ my god รางวัลรวมต้องต้องหรี่ตาดูนะจ๊ะพี่จ๋าโอ้โหกุมขมับแล้วหนึ่ง โอ้โหขาดทุน คิดว่ามันจะสวยมันรอบสองเอ้ยรอบแรกเนาะรอบแรกมาดีไงเอออะสลับกันไป สงสัยรอบสองเป็นตับบได้อะวะ โอ้ยดีนะแบบไม่เอาแบบ ที่เล่นได้รอบเมื่อกี้มาหมดเนาะ ไม่งั้นก็น่าจะแบบหลวมตัวเล่นไม่หยุดหมดตูด ยังไงเนาะ โอ้โหพี่น้องเอ้ยรอบสองในเวลาเก้าโมงหมดตูดจ้าไม่ได้หมดตูดหรอกทุนกินไปแล้วจ้ะ จ้าจ้าขึ้นมายังไงเนาะเออปลาสิบมาสี่สิบ โอ้ยใครมีสูตรใครมีทริคดีๆก็คอมเมนต์มาบอกกันอีกเด้อ นะโอ้โห ไปต่อหรือพอซัมนี่ โอ้ my god ไปจ้า อ้ายสิบหกบาท ยัง ยังอีก ยังไม่ลง ยังไม่เบรก ยังไม่อะไรเลย ไม่พักกินน้ำบ้างหรอ แกไม่เหนื่อยเหรอ ถามจริง มาไหวแล้วจ้าใช่ว่าเจ๊หยุดดีกว่าเนาะ แบบ โอ้โห กินไปพันหนึ่งเลย เอ้า โอ้ย นะ ดีนะ ไม่เอาแบบ ทั้ง สามพัน มาเล่นเนาะ มันก็น่าจะหมดเหมือนกันเนาะ ดีนะถอนไว้ สองพัน นะ เออ ยังไงเจอกันกับเจ๊คลิปหน้านะจ๊ะพี่จ๋า ยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ใครที่ยังไม่ติดตามเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปด้วยเด้อ คอมเมนต์พูดคุยเรื่องราวระหว่างวันได้นะจ๊ะพี่จ๋า ยังไงวันนี้ก็ขอตัวก่อนจ้ะ